สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับจากช่องตระกูลแมงฟิล์มนะครับ ตอนนี้แมงกะบี้ก็ได้พักที่รีสอร์ทนะครับ รีสอร์ทที่นี่นะครับอยู่ที่อำเภอเมืองนะครับ จังหวัดอ่างทองนะครับ เนื่องจากวันนี้เดินทางไปที่ราชบุรีไม่ถึง มืดซะก่อนนะครับ แล้วก็ แมงบี้เลยตัดสินใจว่าเอ้ยพักดีกว่า เพราะว่าเดินทางคืนมัน ไม่ไหวครับ แล้วก็ไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่ นะครับผม เดี๋ยวจะให้ดูห้องนะครับ นี่ครับทุกคน ราคาห้องนะครับ ราคา350 บาท นะครับผม นี่ ก็ถือว่าโอเคนะ มีแอร์นะครับ ก็เย็นนะครับ เย็นมากเลยเนี่ยนะครับผม350 บาทนะครับ ไม่มีมัดจำนะครับนี่ ที่นอนผมชอบสีที่นอนมากเลย ผ้าปูนะ แล้วก็ หมอน นี่ครับหมอนกับผ้าปูก็เป็นสีโอรสนะครับ ผ้าห่ม นอนสบายแน่คืนนี้ ผ้าเช็ดตัวให้2ผืนผมอาบน้ำไปแล้วผืนหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็จะมีนี่ผมชอบอันนี้มากเลยผมว่าผมอยากจะหาซื้อไว้เหมือนกันนะที่บ้านคือ เป็นโต๊ะกระจก อย่างนี้นะที่เป็นวงกลมนะครับ ที่เป็นโครงเหล็กนะแล้วก็เก้าอี้หวายเหรอครับใช่ไหม คล้ายๆหวายนะครับที่นั่ง ห้องน้ำก็สะอาดดีนะ นี่ครับ ผมก็อาบน้ำเมื่อกี้นะครับทุกคนนี่ ผ้าขนหนูก็ใช้อยู่นี่นะครับฝักบัว ก็โอเคนะ ห้องน้ำโอเคครับ ที่สำคัญราคา350 บาท มีตู้เย็นให้ด้วย นี่ ก็ได้น้ำมา2ขวดนะครับอันนี้ฝรั่ง ผมกินไปแล้วนะครับเป็นอาหารมื้อเย็น อันนี้เอาไว้กินช่วงเช้านะครับ ดีตรงที่ว่ามีตู้เย็นให้ด้วยนะราคานี้ไม่น่ามีเนาะแต่ก็มีให้ นี่นะครับ ราคาห้องนะครับก็วันละ350 บาทนะครับ3ชั่วโมง200พักได้ห้องละ2คนนะครับนี่คือเบอร์โทรนะครับ มีรหัส Wi-Fi ให้นะครับแล้วก็มีกฎระเบียบมีผังหนีไฟให้นะครับ ก็มีโทรทัศน์อยู่ข้างบน ตู้เสื้อผ้านะเขามีตู้เสื้อผ้าให้นะครับตู้ใหม่เลยเนี่ย นี่นะครับแต่ผมไม่ได้ดูนะโทรทัศน์นะครับ ผมก็เสียบปลั๊กไฟ นี่นะครับปลั๊กไฟ3ตา นี่นะครับ นี่ครับทุกคน ไฟก็จะมีไฟตรงกลางหนึ่งดวงนะครับ แล้วก็มีไฟห้องน้ำหนึ่งดวง แต่มันก็สว่างนะ ไฟหนึ่งดวงก็จริงแต่ว่าสว่าง นี่ก็เป็นผ้าม่านนะครับ เป็นไอ้ที่มองเข้าไปข้างนอกนะครับ แต่เราก็ปิดม่านเอาไว้นะครับ แต่แอร์เย็นนะครับ แอร์เย็น แต่ว่ารีโมทรู้สึกว่าเขาจะไม่ได้ให้รีโมทมา รีโมทก็คือมันคืออย่างนี้ เขาจะตั้งเอาไว้เลยนะครับ เขาจะตั้งความเย็นเอาไว้เลยนะครับ ก็คือเราปรับรีโมทไม่ได้นะ อันนี้ที่ผมดูเนี่ยนะครับ ไอ้ตัวนี้มันรู้สึกว่าจะเป็น ของโทรทัศน์นะ นี่นะครับทุกคน มันเป็นรีโมทโทรทัศน์นะตัวเนี้ยสองตัวเนี้ย ไม่ใช่รีโมทแอร์นะ อันนี้เป็น ที่เขี่ยบุหรี่แล้วก็มีสบู่ให้ แต่พวกสบู่อะผมไม่ได้ใช้ผมมีของผมเอง แล้วก็เขามี อาหารตามสั่งด้วยนะครับ เนี่ย มีอาหารตามสั่งมีเมนูให้แหละนะครับ แต่คราวนี้คือพวกอาหารตามสั่งนะผมไม่กินเลยนะครับ ไม่กิน เพราะว่ามันเป็นอาหารประเภทผัดน้ำมันนะครับเราคือไม่กินนะครับ โอเคเนาะทุกคนเนาะนะครับ ห้อง ก็ดูดีเนาะนะครับ ก็ดูดีเลยทีเดียว ก็ถือว่าโอเคนะ ก็พักคืนนี้นะครับ แล้วก็ พรุ่งนี้เช้าแมงกะบี้ก็ออกเดินทางแต่เช้าเลยนะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้จะได้ถ่ายหน้างานให้เร็วที่สุดนะครับผม ครับก็สำหรับค่ำคืนนี้นะครับแมงกะบี้ก็คงจะไม่ได้ไลฟ์สดนะครับ เพราะว่ารู้สึกเพลียมากเลยนะครับ ก็เลยทำคลิปมาบอก FC นะครับ ว่าคลิปนี้แมงกะบี้ก็ไม่ได้ไลฟ์สดนะครับ ก็จะได้นอนนอนแต่หัววันแล้วก็จะได้ตื่น พรุ่งนี้ตั้งใจว่าจะออกจากนี่6 โมงเช้านะครับทุกคน นะครับ ก็มันเหลืออีกประมาณ147กิโลนะ ประมาณ147ก็ตีไป150กิโลนั่นแหละนะครับ เวลาการเดินทางก็ประมาณ3ชั่วโมงกว่า ถ้าผม เดินทางตั้งแต่6โมงเช้าก็จะไปถึงประมาณ9โมงเช้า นะครับ ประมาณ9โมงเช้า ก็เดี๋ยวยังไง ผมก็จะไปถ่ายหน้างานให้ FC ได้รับชมกันเนาะนะครับ ก็ มีวันเนี้ย คืนนี้เขาเล่นที่ชลบุรีนะครับ ซึ่งมันไกลไปนะ เราก็ไม่สามารถไปได้ คือพรุ่งนี้ก็คือที่ราชบุรีที่ผมกำลังไป วัดพระศรีอานเนาะนะครับ แล้วก็ วันต่อไปนะครับ ก็เป็นที่สุพรรณนะครับ ก็คือแมงบี้ไปราชบุรีปุ๊บก็ เช้ามาก็ไปที่สุพรรณต่อนะครับออกเดินทางไปที่สุพรรณก็คือ ราชบุรีกับสุพรรณก็ไม่ไกลกันมากเท่าไหร่นะครับผม แล้วหลังจากเสร็จที่สุพรรณค่อยว่ากันอีกทีว่าจะมีเงินพอที่จะไปตามถ่ายลิเกไหมนะครับเพราะตอนนี้เงินเหลือน้อยมากนะครับ เหลือแค่น่าจะได้อยู่นะที่ราชบุรีเนี่ยนะครับ แล้วก็สุพรรณนะครับผม ก็ของรุ่งฟ้าเนี่ยลิเกรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีเนี่ยนะครับแมงกะบี้ก็ไลฟ์สดได้แค่ช่วงหน้างาน แล้วก็พอเสร็จหลังจากนั้นก็จะเก็บเป็นคลิปวิดีโอบรรยากาศในงานให้ FC ได้ดูกันนะครับ ถ้างานมันติดต่อกันก็คือพรุ่งนี้ที่ราชบุรีวันมะรืนที่สุพรรณเนี่ยพรุ่งนี้ผมก็จะไม่ได้ถ่ายการทำการแสดงนะแบบถ่ายเป็นเรื่องนะคือไม่ได้ถ่าย เพราะว่าผมจะได้กลับมาที่ห้องแล้วก็มาโหลดคลิป แล้วก็ตอนเช้าต้องเดินทางต่อนะครับ ก็เดี๋ยวดูวันที่ไปที่สุพรรณถ้าเกิดว่ามันมีไอ้ช่วงที่ว่างเว้นผมไม่ได้เดินทางก็จะถ่ายคลิปเนื้อเรื่องให้ FC ได้ดูย้อนหลังกันนะครับ เพราะว่าผมถ่ายเนี่ยผมต้องลงเลยนะ คือกลับมาที่ห้องเนี่ยก็คือต้องโหลดให้ FC ได้ดูเลยนะครับผม ถ้าเราช้าก็ช่องอื่นเขาก็ดูดคลิปจากไลฟ์สดมาลงก็ยอดได้ไปก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรีบลงนะครับ ตอนนี้ผมก็อาบน้ำเรียบร้อยแล้วนะ รู้สึกเพลียมากเลยนะทุกคนขนาดอาบน้ำแล้วนะ แต่ก็โอเคครับ ก็ตรงนี้รีสอร์ทตรงนี้ก็คือเข้ามาประมาณไม่ไกลนะ ประมาณ300 เมตร 400 เมตรนะครับ ประมาณนี้แหละ แล้วก็เลี้ยวขวาเข้ามาในซอยอีกทีหนึ่งนะครับ จริงๆโรงแรมนี้ผมเห็นตั้งแต่ช่วงเดินทางครั้งที่แล้วแล้วที่ไปราชบุรีอ่ะแต่คราวนี้เราก็ไม่ได้มาพัก ที่วันนี้ผมมาพักได้เพราะว่าเราเดินทางมืดแล้ว เราอยากหาโรงแรมนอนแล้วก็เลยได้ที่นี่ แล้วเราก็ได้รู้ราคาว่าเฮ้ยที่นี่มันราคาถูกดีนะ แค่350 บาทเองมีครบเลย ตู้เย็นก็มีให้นะครับ ก็เหมือนที่อื่นเลยนะเผลอๆนะ350ราคานี้เนี่ย ทั้งดีทั้งถูกกว่าที่อื่น ทั้งที่อื่นเคยนะ500 550 600เนี่ย บางทีห้องก็ไม่ได้เรื่องนะครับ มันแล้วแต่ที่ ก็คือผมอะเดินทางบ่อย แล้วก็เราได้มีประสบการณ์ในการนอนรีสอร์ทเราก็จะได้รู้ว่าแต่ละที่เนี่ยมันแตกต่างกันมากนะครับ บางที่ก็บริการไม่ค่อยดีเลย บางที่ก็บริการดีมาก อย่างที่นี่ก็ดีไหมดีครับ ก็บริการดีอยู่นะครับผม กุญแจก็คือผมไม่ได้ขอไว้นะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ออกไปไหน เพราะว่าผมซื้อ ของกินนะครับ มาจากเซเว่นแล้ว นะครับ ก็ได้มากินที่ห้องน้ำก็มี2ขวดใช่ไหม นะครับ ในกระเป๋าผมมี1ขวดก็เป็น3ขวดก็เพียงพอแล้ว เพียงพอแล้วเนาะ พรุ่งนี้ผมจะตั้งนาฬิกาปลุกไว้นะครับ ทุกคนก็คือ6 โมงเช้าแหละ ตื่นมาก็ ล้างหน้าแปรงฟันนะครับ แล้วก็คือของนะผมจะเก็บคืนนี้เลยเพราะมันไม่มีอะไร นะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ไลฟ์สดนะคืนนี้ผมก็จะเก็บกระเป๋าให้อะไรให้เรียบร้อย แล้วก็ พรุ่งนี้ตื่นมาแค่ล้างหน้าแปรงฟันก็แต่งตัวก็ออกสตาร์ทรถล้อหมุน ประมาณ6 โมงกว่าๆนะครับ ก็คือจะกว่าไม่เยอะนะครับ ประมาณสักไม่เกิน10 นาที เพราะว่าเราจะได้รีบเดินทางไปที่ราชบุรีเนาะ ถ้าเราได้เดินทางถึงเร็วเนี่ย เราก็จะได้ถ่ายบรรยากาศหน้างานแบบว่าเร็วนะครับทุกคน ก็ FC ก็จะได้ดูภาพบรรยากาศ นะครับ ก่อนใคร นะครับ คือยอดของแมงกะบี้มันจะอยู่ที่หน้างานซะส่วนใหญ่ นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องรู้ว่ายอดของเราอยู่ตรงไหน เราก็ต้องถ่ายประมาณนั้น นะครับ เดี๋ยวแมงบี้ก็จะพักผ่อนแล้วนะครับ คืนนี้ไม่ได้ไลฟ์สดนะ ขอนอนพักผ่อนก่อนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ